ให้กันได้ยังไง
แล้วทำไมมีการสื่อสารติดต่อกันได้ล่ะ
ก็มันปัญญาอ่อนไง
เอาอย่างหมอปลายพายกระซิบนี่ปัญญาอ่อนใช่ไหม
ใช่ปัญญาอ่อนอยู่แล้วถูกต้องเลยปัญญาอ่อนเลย
ที่ติดบอกติดต่อกับพยาน
คำถามคือเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าเขาติดต่อได้จริง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าวิธีการที่เขาแนะนำให้เราทำมันจริงหรือไม่จริงในเมื่อมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
อืมอย่าง อย่างหมอปลานี่ก็ มโนเหมือนกันใช่ไหมอย่างเจนยานทิพย์อย่างเงี้ย
มันอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรล่ะ เอามโนสิมันไม่มโนเหรอเอานี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่ามโนคนเรามันตายไม่ว่าจะสัตว์เดรัจฉานนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเวลาตายย่อมไปสู่ที่ใหม่เสมอ
ดิวจิตสัมผัส พวกนี้เขา
ย่อมอัตภาพเกิดในการเกิดใหม่ในที่ต่างๆเสมอมนุษย์ตายก็ไปเวียนตายเวียนเกิดในทุกขติสุคติเทวดาตายก็ไปสู่สุคติทุกขติสัตว์เดรัจฉานตายก็ไปสู่ทุกขติสุคติสัตว์นรกตายก็ไปสู่สุคติทุกขติเปรตตายก็ไปสู่สุคติทุกขติ มันไปเหมือนกันหมดตามอัตภาพแห่งการตายนั่นเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม
แล้วเขาทำไมเขาไม่ทำบุญกันเอาเองล่ะถ้าบอกว่าทำได้ทุกที่ทำไมต้องมาพึ่งพาให้มันบานมนุษย์ด้วยอ่ะ
ใครวานให้มนุษย์ทำมนุษย์ทำบุญให้เทวดาได้เหรอ
สมมติ อยู่บน
ใครสอนมามนุษย์ทำบุญให้เทวดาไปเอามาจากไหน
<laughs> อย่างเช่นสายล่างทรงสายครูบาอาจารย์อย่างอาจารย์เบียร์ใช่ไหมเนาะเดิมที พวกนี้จะมีแรงครูมา ทำไมพวกแรงครูมาสนับสนุนให้ผู้หนึ่งผู้ใด เปิดศาลหรือทำบุญกุศลบอกกล่าวแก่มนุษย์ให้ทำบุญกุศล ทำไมพวกเทวดาครูบาอาจารย์เหล่านั้นไม่ทำกันเองล่ะ ทำไมต้องมาพึ่งมนุษย์
ใครทำ ใครพึ่งมนุษย์
<laughs>
ใคร
อือย่างเช่นโลกวิญญาณสายครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยสายมูต่างๆเนี่ย ทำไมต้องมาบอกให้พูด
สายมู
ไม่ใช่อย่างเช่นพวก มาปฏิบัติธรรมมาทำอะไรดีๆเนี่ยต่างๆเนี่ยที่เขาบอกว่ามีครูบาอาจารย์มาแนะนำให้ทำอันนั้นให้ทำอันนี้ให้สร้างอันนั้นให้สร้างอันนี้ ให้มาทำ ให้มาสอนคนให้ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมตัวครูบาอาจ
อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่ากันนะครับทุกท่านฟังให้จบเสียก่อน ต้องบอกว่าช่วงนี้กำลังร้อนแรงจริงๆ ไปทุกวงการเลย ตั้งแต่อาจารย์เบียร์ เปี้ยงป้างมานะครับทุกท่าน มันก็มีประเด็นนั้นประเด็นนี้ผุดขึ้นมากัน คนนั้นโดนคนนี้โดนนู่นนี่โดนนั่น นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอพูดนิดนึงนะ ต่อไปนี่อาจารย์เบียร์ต้องระวังแล้วนะ ระวังคนถามนะ คนถามนี่ก็แสบแสบนะครับผม นะ เดี๋ยวผมมีคลิปหนึ่งของหมอปลาเลยนะ ทุกท่านใจเย็นๆนะ บางคนจะคิดว่าอาจารย์เบียร์ฟาดหมอปลาด่าหมอปลาหรือเปล่า นะครับ แต่ผมว่ามันไม่ขนาดนั้นนะครับรอดูอีกคลิปหนึ่งก่อนทุกท่านใจเย็นนะ FC หมอปลาเดี๋ยวจะมาถล่มอาจารย์เบียร์ <laughs> อย่าพึ่ง ต้องบอกว่าอย่าพึ่ง ผมหาอีกคลิปหนึ่งมาประกบให้เพราะถ้าเกิดว่าใครดูแค่นี้ก็จะคิดว่าอาจารย์เบียร์นี่ไปด่าหมอปลาแล้วเดี๋ยวจะไปด่าอาจารย์เบียร์กันผมก็เลยไป เอาอีกคลิปหนึ่งมาให้เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าอาจารย์เบียร์แกก็พูดแบบด้วยเหตุผลบางอย่าง นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูว่า หมอปลายพายกระซิบนะครับผมทำไมโดนแจ้งจับโดนแจ้งความโดนได้ยังไงนะครับเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ เดี๋ยวกรณีของ หมอปลาเดี๋ยวไปตบท้ายกันอีกทีหนึ่ง
คนหนึ่งซะแล้วโดยนายสนธิยาสวัสดีบุกเดี่ยวไปที่กองบัญชา
นะ
การตำรวจนครบาลเพื่อยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดหมอปลายพรายกระซิบ
นี่ เนี่ย
กรณีใส่ร้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีโดยมีหลักฐานเป็นภาพคลิปที่หมอปลายพูดผ่านทางสื่อโซเชียลกล่าวอ้างถึงนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรให้ระวังพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินเป็นผู้จัดการอยู่เบื้องหลังเรื่องราวต่างๆโดยนายสนธิยากล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งซึ่งเป็นพระราชอำนาจโดยผู้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีนั้นต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองและคงจะมาตอบโต้อะไรไม่ได้ตนจึงมายื่นให้ตรวจสอบกรณีนี้ใน3ประเด็นคือ 1. เป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือไม่ 2. ผิดพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 หรือไม่ และ 3. ตรวจสอบว่ามีส่วนรู้เห็นและดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวหรือไม่โดยมีพันตำรวจโทชัยพรบุญชมรองผู้กำกับการเวรอำนวยการเป็นตัวแทนรับหนังสือ
กรณีหมอปลาย พลายกระซิบที่จะเป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับ แกให้สัมภาษณ์ว่า
ครับ
ให้อุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีโปรดระมัดระวัง คนที่หนึ่งคือ
ลุงตู่
แกระบุเลยนะฮะว่าคนที่หนึ่งคือองคมนตรี พลเอกประยุทธ์สองท่านอนุทินชาญวีรกุล ทั้งสองท่านแม้จะดู support แต่โดยเบื้องหลังก็คือบงการและจัดแจง ทีนี้ สิ่งที่ผมยื่นให้ กองบัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบและวินิจฉัยก็คือว่า ปัจจุบันพระท่าน ประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นองคมนตรี เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 11เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย
อืมครับ
และเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 12 องคมนตรีไม่สามารถที่จะยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องกับการเมืองประเด็นหนึ่งประเด็นใดได้ และท่านเอง ท่านองคมนตรีเองก็คงมาตอบโต้หรืออะไรไม่ได้
ครับ
ผมในฐานะคนหนึ่งที่เป็นปวงชนชาวไทยและเคารพนับถือรักท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีมาโดยตลอด
นี่
วันนี้จึงยื่นเรื่องเพื่อให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล โปรดตรวจสอบพิจารณาวินิจฉัยใน3ประเด็น 1กรณีของหมอปลาย ปลายกระซิบ ใส่ได้ด้วยความเท็จหรือไม่2ผิดพรบคอมหรือไม่ และ3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหล่านี้นั้น เขารู้เรื่อง หรือทำอย่างไร และสำคัญที่สุดก็คือพรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 2 3 4 เพื่อกองบัญชาการตำรวจนครบาลโปรดตรวจสอบต่อไปครับ
หมอ
อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทางฝั่งของหมอปลายพรายกระซิบจะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรต่อไปงาน
นี่นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับแต่ว่าหมอปลายเนี่ยแกก็อ้างว่าแกติดต่อกับท่านยมได้นะครับ ติดต่อท่านยมได้นะแต่ว่าติดต่อได้จริงหรือเปล่า คือส่วนตัวผมจริงๆผมก็แบบ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ เมื่อก่อนนะผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พักหลังๆมาผมรู้สึกว่าจะ มีบางอย่างที่แบบผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่นะสำหรับผมนะแต่ผมก็แบบไม่ได้แบบว่าจะไปแย้งไปอะไรนะแต่ว่าความรู้สึกของผมไม่เฉยแต่ผมไม่เคยไปพูดไปโจมตีใคร ก็ แต่ก็ฟังหูไว้หูอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่หมอปลายพูดบางอย่างมันก็ตรงบางอย่างก็ไม่ตรงคือมันเป็นศาสตร์หมอดูดูดวงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมดามันตรงอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ผมอีกหนึ่งเสียงการันตีนะเรื่องการดูดวงผมเชื่อ นะครับ มันมีทั้ง ข้อดีและข้อเสียนะครับผมเราก็ต้องดูดวงด้วยอย่างมีสติไม่ใช่ว่าดูดวงไม่ดีเลยผมว่ามันก็ไม่จริงเพราะดูดวงมันก็มีมาอย่างยาวนานแล้วศาสตร์นี้เขาเขียนขึ้นมาให้แม่นอยู่แล้ว ต้องใช้คำนี้นะครับแต่คนที่เป็นหมอดูเอาไปหากินนี่เอาไปทำ มีคุณธรรมหรือเปล่าแค่นี้แหละง่ายๆอย่างแม่ผมก็เป็นหมอดูเหมือนกัน นะครับต้องดูว่ามีคุณธรรมแค่ไหน แค่นั้นเองนะครับเป็นที่ตัวบุคคล นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยหมอดูจะโกหกจะลวงโลกทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่นะอันนี้ผมก็ พูดในตามความเห็นของผม ทีนี้นะครับผมกลับมาที่ประเด็นของ หมอปลาด้วยนะครับผมที่อาจารย์เบียร์เนี่ยฟาดไปทาง หมอปลายพายกระซิบนะครับผม อุ้ยแกก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แกว่าไงนะอีกสักรอบนึงดิ
ไม่กันได้ยังไง
อีกสักรอบนึงดิ
เดี๋ยวทำไมมีการสื่อสารติดต่อกันได้ล่ะ
ก็มันปัญญาอ่อนไง
เนี่ย
เอาอย่างหมอปลายพายกระซิบนี่ปัญญาอ่อนใช่ไหม
ฮะ
ใช่ปัญญาอ่อนอยู่แล้วถูก
ที่ไปบอกติดต่อกับ
ปัญญาอ่อน <laughs> เดี๋ยว ใจเย็นจันเบียร์อย่าไหลนะครับผมไหลไปตามคนถามมันเสี่ยงนะเอาจริงนะสำหรับผมนะผมว่าเสี่ยงนะ
ต้องเลยปัญญาอ่อนเลยคำถามคือเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าเขาติดต่อได้จริง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าวิธีการที่เขาแนะนำให้เราทำมันจริงหรือไม่จริงในเมื่อมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
ยัง
อืมอ่า นะ
อย่างหมอปลานี่ก็ มโนเหมือนกันใช่ไหมอย่างเจนยานทิพย์อย่างเงี้ย
มันอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรล่ะ
หมอปลาเนี่ยแกจะซอฟๆนะเห็นไหมพอมาถามว่าหมอปลาก็มโนใช่ไหมมันอยู่ที่เรื่องอะไรเห็นไหมแกก็ออกตัวมาก่อนอยู่ที่เรื่องอะไร
เอา โนสิมันไม่มโนเหรอ
จิตสัมผัส
ก็มโนสิเห็นไหมเขาจะได้ตอบ ก็คือว่าผมว่ามันบางทีมันเสี่ยงนะบางทีเราพูดไหลไปตามคนถามนี่เสี่ยงจริงๆนะเสี่ยงที่จะแบบจะทะเลาะกันกับชื่อที่พาดพิงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ผมแบบ พูดให้ฟังนะ จารย์เบียร์ถ้าได้ฟังแล้วก็ลองไปพิจารณาดู <laughs> ว่ามันจริงไหมนะฮะมันเสี่ยงที่จะมีศัตรูเพิ่มนะ ก็ ทีนี้ผมจะให้ทุกท่านดูคลิปนะครับผมตบท้ายที่เกี่ยวกับพี่น้ำฟ้าหมอปลาแล้วก็อาจารย์เบียร์เขาเคยเจอกันแล้วเมื่อ วันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง นะครับ ฉะนั้นแล้วอาจารย์เบียร์กับหมอปลาเขารู้จักกันแล้ว ฉะนั้นแล้วการที่พาดพิงไปแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมหมอปลาแกเข้าใจอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่ารู้จักกันแล้วไง นะครับแกก็พยายามพูดด้วยเหตุผลคือทุกคนเนี่ยมันก็มีความมโนกันทุกคนนั่นแหละเอาตรงอย่างผมมันก็มีเรื่องมโนเหมือนกัน นะ
ก่อนทุจ้าอาจารย์เบียร์ก่อนลูก
อาจารย์เบียร์
จ้า
อวยพรลูกสาวผมหน่อยคือ เดือนหน้าลูกสาวผมต้องไปผ่าตัดครับอาจารย์
ก็ขอให้หายเป็นปกติเร็วๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามเหตุตามปัจจัยนะปลอดภัยปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนนะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวขอบคุณอาจารย์เบียร์ก่อน
ต้นก้าวขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอบคุณเก่งมาก
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
เก่งมากลูกยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานให้อาจารย์ดู อายุ
นี่วันนี้มาเจออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะฮะ
เออ
พอดีลูกสาวมาด้วยเลยขอพรจากอาจารย์
โอ
โอ
เรียกพ่อเรียก้พ่อได้ยินเสียงพ่อ
้ อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบเหมือนเดิมนะครับผม มันมีลิงก์ซื้อสินค้าตรงนี้นะครับผมของ Shopee นี่ผูกสัญญากับทาง YouTube เดือนกว่านะครับ ก็ไปสิ้นสัญญาเดือน2 เดือนตีไป2 เดือนแล้วกันสิ้นสัญญาสิ้นเดือนตุลา นะครับนี่กดซื้อได้นะครับทุกท่านตอนนี้ผมได้ค่าคอมมิชชั่น215 บาทนี่ คนซื้อ 6,600 ยอดขายของผมนะ 6,600 แต่ผมได้เปอร์เซ็นต์แค่200มันผมว่ามันน้อยไปนะหรือยังไงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าไม่ได้สักบาทนะครับ <laughs> อ้าวทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม นะครับทุกๆ2 ชั่วโมงเจอกันนะครับ